ใช้ได้
ใช้ได้นะไหลอย่างนี้นะ
จ้ะใช้ได้ครับ
แล้วทีนี้
เพราะว่าลองมาหลายหลายหลายบริษัทแต่มัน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 ไม่ได้อย่างนี้
อ๋อ อ๋อคือคือเราลองมันไม่ได้ไหลแบบนี้เลย
ครับ
อ๋อแต่อันนี้คือเดือนประมาณเดือนครึ่งเนาะที่เราเรามาทำไว้บำรุงไว้แล้วก็มากรีด
ครับ ได้แล้วอืม
แล้วไหลอย่างนี้ คือเมื่อก่อนลองมันไม่ไหลอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะ
ครับ
แค่ซึมซึม
แค่ซึม ไม่ซึมเลย
อ๋อไม่ซึม
ไม่ซึมเลย
ไม่ซึมเลย
ครับ
ของเรานี่
ที
ที่กรีดมานี่
หน้ามันแห้งเส้นเป็นดำไปหมดเลย
โอ้ยังซึม
อ๋อดำหมดเลย
แต่
ครับ
นะครับ
แสดงว่ามันยังมีซึมมาทุกต้นเลยนะ
อ่านี่มีซึมทุกต้น
ซึมมาทั้งต้น
อ่านั่นนะ
นี่เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมย้อนกลับไปดูนะครับไอ้ต้นที่แบบ เราเห็นซึมๆนะตอนนี้ไหลเกือบเต็ม
อ่า ยังออกมันยังออกแค่นี้มันก็เอาแล้วมั้ง
ไหนไหนไหน เอาไหลแล้วนี่เต็มแล้วนี่
อ๋อ
นี่
นี่นี่มาแล้วมาแล้ว
ไหนว่าต้นนี้มันจะไม่ออกดิ
เออ
ออกมาแล้วมาแล้ว นี่นี่ก็ไหลแล้วนี่
เออ
ออกหมดแล้ว
นี่ก็ไหลเกือบเต็มแล้วล่ะ นี่ครับท่านผู้ชม อันนี้จากเมื่อกี้ที่เรา กรีดนะครับ ทำท่าจะไม่ไหลตอนนี้เริ่มเริ่มไหลแล้วนะครับเต็มร่องเริ่มหยดแล้วนะครับอันนี้ก็คือ
อืม
ตลอดระยะเวลาเจ็ดปีนะครับ
ก็รักษามาเสียเหนื่อยเลย
<laughs> รักษาจะเหนื่อยแล้ว งานนี้ฮะไหลแล้วครับนี่ฮะ
แต่เนี้ย
แต่ว่าช้านิดนึงนะครับช้านิดนึงครับท่านผู้ชม
ตอนนี้ เออใช่
เมื่อกี้หนีจากป่ายางมายุงเยอะครับแล้วฝนมันทำท่าจะมาก็เลยตัดสินใจมานั่งคุยกันที่บ้านพี่วุฒินะครับมาสรุปให้ท่านฟังว่าวันนี้นะครับได้นำผลิตภัณฑ์ของเรามาใช้ก็คือมาแก้ปัญหายางหน้าตายนะครับก็ผ่านมาประมาณสักเดือนครึ่งได้นะครับว่ามันเป็นอย่างไรภาพก็ท่านได้เห็นแล้วแต่เราจะมาพูดคุยกับเกษตรกรถึงความประทับใจในการใช้ผลิตภัณฑ์ของเราครับพี่วุฒิเมื่อกี้เราไปที่แปลงมาแล้วไปกรีดไปดูแล้ว นะฮะเอาพูดถึงความประทับใจของพี่วุฒินะว่าผลิตภัณฑ์ของบริษัทนี้มันใช้ได้ไหม
ใช้ได้ครับเพราะว่า ลอง ตั้งแต่ใส่ปุ๋ยแล้วก็ฉีดปุ๋ยน้ำนี่มาก็ผมก็ไม่ได้ลองไม่ได้
ครับ
นั่นนะคือว่าครับ
คืออ๋อคือยัง ยังไม่ได้ไปกรีดเลย
ก็คือว่าต้องให้ได้เดือนก้อนเราจะปล่อย
อ๋อคือตามตามกำหนดที่เราบอกไว้
ตามกำหนดครับ
อืม
พอนี่พอได้เดือนเดือนกว่าก็เดือนถึงนะก็กลับไปดูก็
ก็ไปดู
ไปกรีดพร้อมกัน
อ่า
อ่าไปเปิด
อ่าคือพิสูจน์พร้อมกัน
ไปพิสูจน์กัน
ทั้งบริษัททั้งผู้แนะนำแล้วก็ตัวพี่วุฒิเอง
ครับ ครับ
ไปดูกันเลยว่ามันเป็นยังไงคือเราไม่ได้ไปแอบดูก่อนว่าต้นไหนดีไม่ดีเอาแบบจะจะ
ครับ ครับ ก็สงสัยอยู่นานนะเนี่ย <laughs> มันจะอ้อหรือไม่อ้อนะ
<laughs> ยังลุ้นนะใจจดใจจ่ออยู่
แค่กับแค่ความสงสัยไว้ว่าเอาวันนี้
เอาวันนี้แหละ
ก็ก็กลับไปถึงเห็นเปิดก็เห็นยาง ลืมอ้อก็
อ๋อบริษัท
ดีใจนะของไอ้
ไอแอนเนี่ยสี่ตา
สีชาตานี่ไอ้ไอ้นี้นะ เอ่อพอมาใส่แล้วพอมาลองดูมันมีซึมมา
มันยังซึม
อ่ายังมีซึมมั้งแต่ ทำไว้ห้าต้นนี่นะ
อ๋อทั้งห้าต้น
ครับแต่ฟังฟังปุ้ยนี่นะฮะ
อ๋อที่ที่ฝั่งนี้แค่ห้าต้น
ครับ คว้างคว้างไว้ห้าต้นแล้วก็ฉีดปุ๋ยน้ำนะฉีดถังแถวแล้วแต่ว่าที่ฟังปุ๋ยนี่นะห้าต้น
ครับ เอ่อ ครับเป็นยังไงบ้าง
ก็มาเปิดกรีดที่ว่าไม่เห็นอ้ออยู่ก็มีต้นเดียว
อ๋อก็คือพูดง่ายว่าเราฝังไว้ห้าต้น
ครับ
นะครับแล้วก็ฉีดแต่ฉีดได้ฉีดหมดเลย
ครับ ฉีดหมดถังแถว
ฉีดหมดเลยแต่ที่ฝังจริงๆคือห้าต้น
ครับ ห้าต้น
นอกนั้นไอไอปุ๋ยที่เหลือก็คือหว่าน
ว่าน
ก็แสดงว่าไอไอส่วนอื่นนี่คือหว่าน
ครับ
ฝังห้าต้น
ส่วนส่วนที่เหลือที่
ส่วนที่เหลือหว่านเอา
ว่านเอา ก็ลองว่านดูแถวนั้นแหละ
อ๋อ ครับ
ก็ เห็นว่าที่ว่าคว้างสี่ห้าห้าต้นนะ
ห้าต้น ครับ
ก็ที่ว่ามันไม่อ้อจริงๆมีอยู่ต้นนึงนะผมกันนี้นะ
เอ่อมีต้นหนึ่งที่ไม่ออกนะครับต้นนั้น
ครับ สี่ต้นอ้อ
แต่ที่ผมเห็นมันมีซึมอยู่นะมันมีหยดอยู่
ครับ ครับ
จากเมื่อก่อนที่ไม่หยดเลย
ไม่เยอะเลย
แต่ว่าอีกอีกสี่ต้นนี่คือเห็นไหลแต่ยังไม่เต็มเต็มเต็มร้อย
ไล่ ครับเต็มร้อยต้นนึง
อ๋อเต็มร้อยต้นหนึ่งไหลปี๊ดเลย
ครับ นั่นแหละไล่พิษเลยตอนนั้นนะ
<laughs> อ๋อต้นนั้นฝังใช่ไหมครับเอาต้นนั้นถ้าไหลตามสภาพแบบนั้นก็คือถือว่าสมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์อย่าง
ครับคว้าง ใช้ได้แล้วนั้นนะ
อ๋ออย่างนั้นคือใช้ได้เลยคือกรีดได้น้ำยางเลย
ครับใช้ได้เลย ครับกรีดได้นั้นเปิดกรีดได้เลยแล้วนั้นนะครับ
อ๋อแล้วเปิดกรีดได้เลยเพราะขนาดนี้มันยังไหลให้เราเห็นแล้ว
ครับอย่างนั้นไล่เห็นเลยเมื่อก่อนมันไม่มีเลยนะ
อืม อ๋อเมื่อก่อนไม่มีเลยพอเมื่อกี้ได้คุยกันก็บอกหน้านิ่มเหรอ
หน้าเนิ่มจริง
อ๋อ
ชีดปุ้ยชีดนี้นะ
หน้านิ่ม
หน้าเนิ่มครับต่างแถวเลย
คือปกติหน้ามันไม่นิ่มเหรอ
ครับไม่เนิ่ม
อ๋อคือคือคนกรีดจะรู้พี่เสน่ห์นี่เป็นคน
รู้
น้ำ
กรีดมัน
อ่ารู้รู้
แข็งแข็ง
มันนิ่มเหรอ
นิ่มนิ่ม
ถ้ามันแข็งมันจะเป็นไง
ถ้าแข็งมันจะดังก้างก้างก้างนั่นมันแข็งมันรู้ตัวเลยไงว่ามันแข็ง
อ๋อ อ๋อคือเราคือเรากรีดเรารู้
มือ
อ่ารู้ใช่ใช่
รู้มือเรา อ๋ออันนี้คือหน้านิ่มพูดถึงเห็นผลงานเราพิสูจน์กันจะๆแบบนี้แล้วนะครับพี่วุฒิเอาความประทับใจตอนผลิตภัณฑ์ของเราตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
ก็ ผมเต็มร้อยแล้วเนี่ย
เรียบร้อยแล้วพอเราพอรอมาเดือนกว่าๆใจจดใจจ่อ
<laughs> ครับ ก็ครับมันมั่นใจว่าใช้ได้ในปุ๋ยตัวเนี้ยครับ
ใช้ได้แน่นอน นะครับอ่าเพราะมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วมีอะไรอยากฝากท่านผู้ชมทางบ้านนะเชิญฝากเลย
ฝากเพื่อนๆนะ
ครับ
ฝากเพื่อนต่างก็ เอ่อผมก็ ยืนยันว่าปุ๋ยตัวนี้นะผมลองมาไล่บริษัทและไล่ยี่ห้อแต่พอมาลองตัวนี้ ลองน้องไม่อ้อนะอย่างเหมือนเดิมแต่พอมาลองตัวนี้เอ่อควังปุ๋ยแล้วก็ชีดนี่
อ๋อ ก็ฉีดเนี่ย
ครับก็
คือพูดถึงเขาเขาเขามาแก้ยี่ห้ออื่นเขาแก้เหมือนเราไหม
นะ
ฝังฉีดเหมือนกันอย่างนี้
เอ่อ ควังชีดเหมือนกัน
ใช้ระยะเวลาเท่ากันไหมเดือนเดือนหน่อยๆ
ครับ
ก็เหมือนกันแล้วก็มามาทำเหมือนกันเลยแต่มันก็ไม่ออก
เหมือนกัน ทำเหมือนกันเลย ไม่อ้อ
แต่ของเรานี่เห็นเลย
ครับ
อ่าอ่าเชิญชวนเลยครับ
ก็ ผมยืนยันได้เลยว่าเพื่อนเพื่อนเกษตรกรปุ๋ยตัวนี้นะ ผมว่าใช้ดีแน่นอน
ใจดีแน่นอนเพราะขนาดยางหน้าตายยังขนาดนี้ภาษาอะไรยางปกติเนาะ
ครับแน่นอน ครับ เดี๋ยวแกแกแกอย่างหน้าไต่นึงได้
แก้ได้เลย
ถ้าว่าไม่นักเหมือนของผมนะเถียงว่า
<laughs>
เป็นมาปีสองปีแบบนี้นะผมว่าสบายเลย
อ๋อสบายเลย อันนี้มันเจ็ดแปดปี
นี่ก็ผมมันเจ็ดแปดปีแล้วนะมันมันนานเหลือเกินแล้วก็ผมทิ้งแล้วไม่เอาแล้วนี่
แบบมันสุก มันต้อง มันต้องเอาไปทำฟืนแล้วเนี่ย
ครับ
<laughs> ทำเฟอร์นิเจอร์
<laughs> แต่ว่าเขาว่ายังไม่ขอนเด้อก็เท่านั้นแหละ
เออแค่ยังไม่ได้ค่อนแต่ว่าคือทิ้งแล้ว
โอ้ว่าครับ ทิ้งแล้วไม่เอาครับ
อืมครับอ่าพูดถึง พี่เสน่ห์มาแนะนำให้อ่าพี่วุฒิได้ใช้ ตอนมาแนะนำทีแรกมั่นใจขนาดไหน
ผมก็มั่นใจ แค่หกเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ตอนนั้น
<laughs>
น่ายังไม่มั่นใจอะไรลองลองดูว่าให้พี่วุฒิ
เอาลองดูสิ
เอามาบอกว่าพี่วุฒิเอาปุ๋ยตัวนี้มาใช้ดูที่
อ่าอ่า
ว่ามันจะดีหรือไม่ดี
อ่า
แต่ถ้าดีเราก็ค่อย
เราก็มาว่ากัน
ค่อยมาว่ากันอีกทีหนึ่งอะไรแบบนี้
อืมก็อยากจะรู้เหมือนกัน
อยากจะรู้เหมือนกันไง
เรามาแนะนำนี่ยังไม่มั่นใจเลย
ไม่มั่นใจเลย
หกสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เอง
อ๋อหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์
วันนี้มาเห็นแล้วกรีดเองกับมือด้วยเป็นไงอ่ะพูดถึงวันนี้
อ่าเองกับมือด้วยผมตอนนี้วันนี้ผมก็มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ความมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์
ผมรู้ว่ายางก็ออกดีแล้วหน้ายางเปลือกยางก็นิ่ม
อื
อะไรแบบนั้น
มอันนี้ก็คือมั่นใจแล้ว
มั่นใจแล้ว
พอเราเราพิสูจน์เห็นกับตากรีดกับมือ
เป็นตัว ตาเกี่ยวกับมือ
อ๋ออ่ามีอะไรเชิญชวนท่านผู้ชมทางบ้าน
ก็ผมอยากให้เกษตรกรทุกๆคนนะอยากให้ใช้เหมือนกับที่ว่าพี่วุฒิเราเอามาใช้ในดูปุ๋ยตัวนี้
กับพี่วุฒิอืมใคร ใครยังหน้าตายมาลองดูเนาะ
น่าจะตายนึ่งอะไรต่ออะไรเนี้ย
เพราะว่าตอนนี้คือกล้ายืนยันเขากี่เปอร์เซ็นต์แล้วตอนนี้
ก็ยืนยันร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ร้อยเปอร์เซ็นต์ว่า
ครับผม
หายแน่นอนขอให้มีคุณมีปัญหาบอกได้เลย
ให้แน่นอน ใช่เลยได้อ่า
นะ ก็ถ้าท่านผู้ชมนะครับที่อยู่ที่นี่จังหวัดชุมพร
ครับ
นะใครปลูกยางปาล์มเยอะนะยางเอยปาล์มพวกนี้นะถ้าเขามีปัญหาตัวนี้ แล้วเขาดูวิดีโอชุดนี้อยู่เขาอยากจะโทรมาสอบถามมีเบอร์โทรไหม
มีครับ
เอาฝากไปเลยเบอร์โทร
ก็เบอร์โทรศูนย์แปดสี่ แล้วก็แปดสี่หนึ่ง
ครับ
แล้วก็แปดเก้าเก้าหนึ่งนั่นเบอร์โทรของผม
อ่า เบอร์โทรพี่เสน่ห์
ครับผม
อ่าพี่วุฒิเกษตรกรนะครับถ้าท่านผู้ชมเขาดูอยู่วันนี้นะฮะแล้วเขามีปัญหาเขาอยู่ในพื้นที่จังหวัดชุมพรหรือใกล้เคียงเขาอยากมาสอบถามข้อมูลหรืออยากจะถามถึงความประทับใจเนี่ยหรือความมั่นใจของพี่วุฒิเนี่ยมีเบอร์โทรไหม
มีครับ
เอาฝากไปเลย
ก็ ศูนย์แปดเจ็ดสองเจ็ดหนึ่งหกสี่ศูนย์หนึ่ง
อ๋อเอาย้ำย้ำอีกทีช้าๆอ่า
เบอร์เบอร์ที่บ้าน ศูนย์แปดเจ็ด
ครับ
สองเจ็ดหนึ่งหกสี่ศูนย์หนึ่ง
อ๋อก็คือโทรมาถามได้เลยว่าจริงไม่จริงหรือว่าถ้าอยู่ในชุมพรอันนี้อำเภออะไรนะชุมพรเนี่ย
ครับ คุยมา
ชุมพรนี่อำเภอท่าแซะ
อันนี้ ท่าแซะแถวตำบลรับล่อเหรอ
จะอำเภอรับรอง
ครับตำบลรับรอบ
ตำบลรับล่อนะครับจะมาดูแปลงจริงๆก็ได้เนาะ
ได้ได้
ครับได้ได้
เพราะว่าถ้าใครอยู่ใกล้ๆมาดูได้เลย
ใช่เลย
นะมาพิสูจน์แล้วพอนี่พิสูจน์ให้แล้ว
ถ้าว่าใครอยากจะดู
ถ้าถ้าใครอยากจะเอ่อแก้ปัญหาอย่างหน้าตายนึ่งก็ปรึกษาได้
ลองมา
ปรึกษาได้เลยนี่มีของ
ครับผมแนะนำให้ได้
มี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 ก็มี
<laughs> มีของดีแล้วมั่นใจได้แล้ว
ครับ
ของดี
เออ
แนะนำให้ปุ๋ยตัวนี้ไปใช้
ครับโอเคนะท่านผู้ชมก็มีปัญหานะครับก็โทรมาหาพี่เสน่ห์หรือหาพี่วุฒิได้นะครับนี่เขาพิสูจน์กับมือเขาเองนะครับตลอดระยะเวลา
ครับ
เจ็ดแปด ปีพิสูจน์มาเยอะแล้ว
ครับ
นะครับแต่มาเจอตัวนี้ก็เลยมั่นใจได้นะกล้าบอก
ครับใช้ได้แน่นอน
พี่วุฒิ
แล้วตอนนี้
ครับแน่นอนเลย
พี่วุฒิใช้หลายตัวแล้วพิสูจน์หลายตัว
ใช้หลายตัวแล้วอ๋อนะครับอ่ะ
แกก็รู้ว่า
รู้แล้วว่าตัวไหนใช้ได้ไม่ได้นะครับ
อ่าตัวไหน ตัวไหนที่ดีไม่ดีแกก็รู้
อืม โอเคครับท่านผู้ชมก็นี่คือเป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ที่ทางบริษัทจะพาท่านมาดูนะครับ แล้วก็มาพิสูจน์กันเห็นอย่างนี้ตัดสินใจลองดูก่อนก็ได้นะอย่างพี่วุฒิเนี่ยก็ตัดสินใจลองสิบต้น
ครับ
นะครับ ก็ลองดูก่อนนะครับ ถ้าท่านยังไม่เชื่อก็ลองดูได้ ไม่จำเป็นต้องใช้เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่า
ถ้ามั่นใจแล้วค่อยมาคุยกันเนาะก็ตอนนี้ทางบริษัทนะครับ
อืม
ก็ขอบคุณนะครับพี่เสน่ห์
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นะครับขอบคุณพี่วุฒินะครับ ที่เปิดโอกาสให้ทางบริษัทของเรานำผลิตภัณฑ์ดีๆอย่างนี้มาทดลองและก็ให้เกษตรกรได้ พิสูจน์นะครับ ได้เห็นถึงว่าวันนี้มีสินค้าดีๆอย่างนี้อยู่ในประเทศไทยอยู่ไม่ใช่ไม่มีนะครับ เพียงแค่ท่านยังไม่ได้เจอกันนั่นเอง วันนี้เจอแล้วสนใจก็โทรมานะครับ หรือปรึกษาผู้แนะนำได้ทั้งหมด วันนี้ผมลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ นี่คือความประทับใจอีกประทับใจหนึ่งครับ สวัสดีครับ